โลกเปลี่ยนแล้วธุรกิจกลยุทธ์ก็เปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ B2B เราจะปรับตัวกันยังไง เราจะหาลูกค้ากันยังไง เราจะทำยังไงให้เรายังมียอดขายที่ดีได้ วันนี้เรามาคุยกันนะคะ ใครที่มีปัญหาในการทำยอดในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ประสบปัญหายอดขายตกอยู่ในช่วงนี้เนี่ย ดวงมีข้อมูลแล้วก็มีตัวอย่างกลยุทธ์ที่ดวงเอามาใช้เอง ทำให้มียอดขายที่มากกว่าในช่วงปกติอีกด้วยซ้ำนะคะ ลองมาฟังกันค่ะ ก่อนที่จะมาคุยเรื่องของกลยุทธ์ที่เราต้องปรับใช้นะ ดวงอยากจะมาแชร์แบบสำรวจที่ดวงเจอเมื่อ สองสาม เดือนก่อนที่ Mckinsey เขาทำเอาไว้ได้ดีนะคะ มีสามอย่างที่แบบสำรวจนี้ทำออกมาแล้วเห็นชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็มีเรื่องของการใช้จ่าย แล้วก็เรื่องของดิจิตอลที่มีบทบาทมากขึ้น และในเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการที่เราย้ายจากออฟฟิศเป็นรีโมทออฟฟิศกันมากขึ้น อย่างตัวตารางแรกนะคะ เรื่องของ spending การใช้จ่ายเนี่ยจากแบบสำรวจเราจะพบว่าหลายๆคนเข้าใจว่าลูกค้ามีการใช้จ่ายที่น้อยลงใช่ไหมคะ แต่แบบสำรวจเนี่ยจะเห็นเลยว่าครึ่งนึงเนี่ยมีการใช้จ่ายที่น้อยลงจริง แต่อีกครึ่งนึงเนี่ยมีการใช้จ่ายคงที่และมากขึ้น ตัวนี้บอกอะไรเราคะ ตัวนี้บอกว่าลูกค้าเราเนี่ยถึงแม้เราจะคิดว่าเขาไม่มีการใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ใช้จ่ายเลยถูกไหมคะ เราจะต้องหาให้เจอว่าเขาใช้จ่ายแผนกอื่นหรือเปล่า หรือเขามีการ improve ที่ส่วนงานอื่นหรือเปล่า อย่างของตัวดวงก็ไปเจอว่าลูกค้าเนี่ยใช้จ่ายมากในส่วนของที่เป็น warehouse ในการจัดการสินค้าคงคลังในช่วงนี้นะคะ อย่างของทุกคนก็ต้องไปค้นหาให้เจอค่ะว่าลูกค้าเราเนี่ยไม่ได้ใช้จ่ายตรงนี้แต่มันมีใช้จ่ายตรงอื่นหรือเปล่า อันนี้คือหน้าที่ของเราแล้ว ตัวกราฟที่สองนะคะ จะเห็นว่าการที่อันนี้เราน่าจะทราบกันอยู่แล้วค่ะ ด้วยช่องทางการขายแบบทั่วไปเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมีมียอดพอๆกับช่องทางที่เป็นดิจิตอลเลยมากกว่าด้วยซ้ำ แต่หลังจากเกิดโควิดเนี่ย ช่องทางที่เป็นดิจิตอลเพิ่มมากกว่าถึงสองเท่า จะเห็นได้ชัดจากกราฟนะคะ ว่ามันโดดขึ้นมาชัดเจนเลย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไป face to face กันได้แล้วถูกไหมคะ แล้วในตัวกราฟถัดไปเนี่ย เราจะเห็นค่ะว่าทุกคนทั่วโลกตัวสีดำแล้วก็ตัวสีฟ้าอ่อนคือรีโมท ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รีโมทบางส่วน จะเห็นว่ามันเกินครึ่งหนึ่งของกราฟไปแล้วค่ะ เกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกประเทศแล้ว ซึ่งตัวกราฟตัวนี้ก็คือตอบแบบสำรวจเรื่องของความมีประสิทธิภาพในการขายนะคะ ก็จะแต่ละที่ก็จะตอบไม่เหมือนกันแหละ แต่ที่อยากจะให้เห็นก็คือว่าทุกประเทศเนี่ยมีการที่จะรีโมทหมดแล้ว หลังจากที่เราเห็นแบบสำรวจพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาในการคิดวิเคราะห์กลยุทธ์ของเราในการที่จะเข้าหาลูกค้า อย่างวันนี้ของดวงจะมาแชร์ สาม อย่างที่ดวงปรับตัวแล้วก็เอามาใช้ได้ผลจริงๆนะคะ ลูกค้าหรือว่ายอดขายเนี่ยเพิ่มมากกว่าปกติที่เราขายทั่วไปด้วยซ้ำ กลยุทธ์แรกก็คือการที่เราจะต้องปรับตัวให้มีความ active มากขึ้นในการหาลูกค้า ต้องมีการหาลูกค้าแบบเชิงรุกนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นภาษา Marketing ก็คือทั้ง inbound outbound inbound ก็คือตัวช่องทางที่ลูกค้าจะเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นทางดิจิตอลทั้งหลายใช่ไหมคะ Facebook เอ่ย เว็บไซต์เอ่ย หรือว่าช่องทางการขายออนไลน์ต่างๆ B2B เองเนี่ยเราก็จะต้องมาให้ความสำคัญตรงนี้และ หลังจากที่บางคนอาจจะไม่เคยได้อัปเดต Facebook Page ของตัวเองเลยก็จะต้องมาเริ่มอัปเดต Page ของตัวเองแล้ว ต้องมีการปรับปรุงเว็บไซต์และช่องทางการขายทางดิจิตอลและ ตรงนี้ก็คือต้องมีการปรับกัน แล้วก็ outbound ที่เป็นหน้าที่หลักของเซลล์อย่างเรา ก็คือการโทรไปหาลูกค้าเนี่ย จากปกติถ้าอาทิตย์หนึ่งโทร สิบ เจ้า ช่วงนี้อาจจะต้องโทร ยี่สิบ เจ้า เราจะต้องมีการทำงานที่เป็นเชิงรุกมากขึ้น จะมานั่งชิลๆสบายๆเหมือนเมื่อก่อน แล้วคิดว่าแบบลูกค้าจะเข้ามาซื้อเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะในช่วงนี้ อันนี้คือกลยุทธ์แรกก็คือทำงานเป็นเชิงรุกมากขึ้น กลยุทธ์ที่สองก็คือการจะต้องมานั่งวิเคราะห์ process ในการขายใหม่ ซึ่ง process ที่เราใช้กันปกติเนี่ยก็อาจจะเป็นการโคคอไป visit ไปประชุมกับผู้ถือหุ้นต่างๆ ไปประชุมกับผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจต่างๆ เสนอ proposal เสนอ contract แล้วก็ตอบข้อสงสัยต่างๆ แล้วก็ demo แล้วก็ปิดการขาย ถ้าเป็น process แบบสถานการณ์ปกติก็อาจจะทำได้ แต่ตอนนี้เนี่ยกรณีที่เราไปหาลูกค้าไม่ได้ process พวกนี้มันจะเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาแบบนี้เราจะต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าลูกค้าแต่ละเจ้าเนี่ย process ในการขายเนี่ยจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันมีความกระชับมากขึ้นยังไง เพื่อทำยังไงให้มันยังคงมีประสิทธิภาพอยู่ แล้วทำให้เรายังปิดการขายได้อยู่ ตรงเนี้ยแต่ละคนต้องมานั่งวิเคราะห์กันค่ะว่าเราจะปรับปรุงปรับเปลี่ยนยังไงดี อันนี้คือข้อสองนะคะ ข้อที่สามก็คือเรื่องของการ recall ลูกค้าต่างๆที่เราเคยทำโคคอไว้สมัยที่เราจำไม่ได้แล้วเมื่อไหร่ เอาขุดขึ้นมาเลยค่ะ ลูกค้าต่างๆที่เราเคย visit ที่เราคุยแล้วตอนนั้นเขายังไม่มี อาจจะยังไม่มี budget หรือยังไม่มี potential ต่างๆเนี่ย ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะขุดเขาขึ้นมาค่ะ เราลองมารีวิวกันอีกรอบนึงค่ะ เราลองมาคุยกับเขาดูอีกรอบนึงค่ะว่าเขามีสถานการณ์อะไรที่เปลี่ยนไปแล้วไหม เขามีการใช้จ่ายอะไรที่เราไม่รู้ไหมที่เมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้ plan แต่ตอนนี้เนี่ยมันจำเป็นและเขาต้องใช้แล้ว เราจะต้องรู้ให้ได้ค่ะ กับลูกค้าที่เราไม่ได้สนใจเขาเมื่อก่อนนี้ เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมหรือยังไม่มี potential พอ ซึ่งดวงรับประกันเลยค่ะว่าถ้าไปขุดมาเนี่ยมันต้องมีอ่ะที่เขาต้องใช้จ่ายช่วงนี้แน่ๆค่ะ ยุทธที่สี่คือการปรับตัวเป็น expert ที่ปรึกษา ที่มีความเชี่ยวชาญให้กับลูกค้า ถ้าเป็นลูกค้าเก่าดวงก็จะเข้าไป educate เขาเข้าไปให้ข้อมูลเขาในเรื่องของ Product ที่อัปเดตต่างๆ หรือฟีเจอร์ที่จะมาช่วยเขาในช่วงนี้ได้ หรือถ้าเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ ลูกค้าใหม่ๆ เราก็จะเข้าไปในลักษณะการเข้าไปแชร์ insight ให้เขาฟัง แล้วก็เข้าไปเสนอ solution ที่น่าจะช่วยเขาได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือกลยุทธ์ที่สี่ก็คือการปรับตัวให้กลายเป็นที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญ ไม่ได้ที่จะต้องขายของ แต่ว่าเข้าไปเพื่อ train ลูกค้า เข้าไปเพื่ออัปเดต insight ต่างๆ เข้าไปเพื่อให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าในช่วงนี้ที่เขาจะเอาไปใช้ได้ทันที แล้วลูกค้าก็มี feedback ที่ดีมากๆนะคะ และและนี่ก็คือ สี่ กลยุทธ์ที่ดวงใช้นะคะ เพื่อนๆมีกลยุทธ์ไหนที่อยากจะเอาไปลองทำไหมลองคอมเมนต์มาแชร์กันให้ฟังนิดนึงนะคะ หรือว่ามีกลยุทธ์อะไรเพิ่มเติมพิเศษที่ใช้อยู่เนี่ยลองแชร์ให้ฟังด้วยเนาะจะได้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วเชื่อว่าทุกๆคนจะมีไอเดียในการที่จะเอามาปรับใช้แล้วก็เอามาวางแผนกลยุทธ์ของตัวเองนะคะ อยากให้ทุกคนมียอดขายที่เติบโตขึ้นถึงแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากแบบนี้ แต่ว่า เรายังคงสามารถที่จะมองเห็นโอกาสในวิกฤตต่างๆได้เสมอนะคะ ที่ว่าใครที่จะมองเห็นแล้วก็คว้ามันได้ทันเท่านั้นเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขสนุกกับการขาย แล้วก็เรียนรู้กันไปทุกๆวันกับ B2b TOPSALES นะคะ แล้วเดี๋ยวดวงจะมีข้อมูลมีความรู้ดีๆอย่างเงี้ยมาแชร์กันเรื่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะ สวัสดีค่ะ